รัก รัก รัก
ค่ะอาจารย์เอาหายไปไหนแล้ว
ทางนี้
ค่ะ
หุยนี่ฟังเพลงอะไรอยู่เปิดเสียงดังแน่ๆเลย
เอาก็มันทำงานเครียดอ่ะอาจารย์มันก็ทำงานไปฟังเพลงไป
ไหน ฟังหน่อยได้ปะ โอ้โหนี่ขนาดอยู่ไกลๆขนาดนี้ผมยังได้ยินเลยนะเนี่ยจังหวะมันรุนแรงขนาดนี้แล้วเปิดเพลงดังขนาดนี้ผมว่ายิ่งฟังยิ่งเครียดนะ
ไม่เครียดหรอกค่ะอาจารย์เพลงที่ชอบมันจะไปเครียดได้ยังไง
ผมว่ามันเครียดนะเนี่ยมาดิผมว่าน่าจะต้องลดระดับเสียงลงหน่อยนะเนี่ย
ไม่ได้เครียดค่ะอาจารย์เพลงที่ชอบ
จะไม่เครียดได้ยังไงก็เสียงมันว้าขนาดนี้เนี่ย
หนูไม่ได้เครียดค่ะอาจารย์
เครียด
ไม่ได้เครียด
เครียด
เครียด เครียด พอเลย
เถียงกับน้องทีมงานเมื่อกี้ก็เครียดเลยแต่ไม่รู้ว่ามันเครียดแบบไหนมีหลายแบบหรอ
อ่านี่ไงเถียงกันเครียดปะ
ก็เครียดอยู่หน่อยๆอะ
อ่า
อย่างนี้เพลงที่บอกไปไปไปลงนรกอะไรอย่างนี้
<laughs> เพลงแนวร็อกเนี่ยถ้าเป็นร็อกแล้วก็เนื้อหามันเป็นบวกเนี่ยก็พอไหวนะ
ไปลงนรกนี่มันไม่ค่อยบวกเท่าไหร่นะ ผมเหนื่อยมากเลยที่ต้องเถียงกับทีมงานครับว่าเพลงแบบไหนที่มันจะช่วยคลายความเครียดเราได้วันนี้ Brain Strong คุยเรื่องสมองให้เป็นเรื่องสนุกมาพบกับผู้เชี่ยวชาญของเราครับอาจารย์บ๊อบครับจริงหรือเปล่าครับที่ว่าพอเราฟังเพลงที่เราชอบเนี่ยมันจะช่วยลดความเครียดของเราได้
เพลงลดความเครียดได้ครับขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์เต้เครียดแบบไหน
อ๋อนั่นน่ะสินี่เถียงกับน้องทีมงานเมื่อกี้ก็เครียดเลยแต่ไม่รู้ว่ามันเครียดแบบไหนมีหลายแบบเหรอ
อ่านี่ไงเถียงกันเครียดปะ
ก็เครียดอยู่หน่อยๆอะ
อ่าเราเรียกว่าเครียดทางอารมณ์
อ๋อเหรอ
อารมณ์แบบเซ็งๆอารมณ์เบื่อเบื่ออารมณ์หงุดหงิดอันนี้อันที่หนึ่งเลยอันที่สองเนี่ยพอความเครียดทางอารมณ์มันไม่หายเนี่ยอาจารย์เต้มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหัวใจเต้นเร็วขึ้น
อ่าโอเค อืม ใช่เลย
โอ้แล้วก็รู้สึกแบบเหนื่อยและไปถึงปวดหัวด้วยแล้วก็ถ้ายังไม่หายอีกเครียดทางกายไม่หายอีกมันมีเครียดเรื่องอื่นให้ต้องคิดเยอะคิดเยอะก็นอนไม่หลับเราเรียกว่าเครียดวิตกกังวล
<laughs> อืม ครับ อืม เครียดวิตกกังวล
อ่า
ไอ้เครียดแบบเนี้ยมันไม่ดีต่อสมองยังไงถ้ามันเครียดไปนานๆนะ
จริงๆแล้วสมองเนี่ยชอบความเครียดนะแต่ว่าเป็นความเครียดที่คิดบวก
อืม
แก้ปัญหาได้แต่พอมันเยอะๆขึ้นเนี่ยรุมเร้ามากขึ้นสมองเขาล้า
อืม
สมองเขาไม่อยากจะยับยั้งความเครียดและเราต้องหาตัวช่วยดนตรีเนี่ยจะช่วยผ่อนคลายความเครียดโดยช่วยให้สมองของเราเนี่ยคิดบวก
อืม
ดนตรียังให้สมองเนี่ยระลึกถึงความจำดีๆแล้วก็ชวนให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ด้วย
โอ้ยตอนนี้อยากจะระลึกได้ถึงความทรงจำดีๆและเกิดความคิดสร้างสรรค์นะคุณผู้ชมครับไปด้วยกันนะครับ
อืม อาจารย์เต้ครับวันนี้ผมมีเพลงให้อาจารย์เต้มาลองฟังดู
ครับ ได้
และจะได้รู้ว่าผ่อนคลายความเครียดระดับไหนอาจารย์เต้ครับลองเลือกเพลงที่มีเนื้อร้องที่อาจารย์เต้ชอบสิครับ
ผมเอาเพลงนี้ดีกว่าครับ
เพลงนี้นะครับผมขอคลิกให้นะครับนี่
มหิดลน้องพี่ เรานั้นมีความผูกพัน ร่วมสายใยคล้องใจกัน
ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยขึ้นเนาะเป็นเพลงที่มีจังหวะ
อืม
แล้วก็มีเนื้อร้องด้วยจริงๆนะเมื่อกี้อยากจะร้องตามด้วยนะแล้วเนื้อร้องมั้นทำให้เรานึกถึงสถาบันที่เราเรียนมาใช่ไหมทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะผมว่าเนาะ
โอ อา รู้สึกเห็นภาพเลยใช่ไหมครับ
เห็นภาพ
แสดงว่าสมองของเราเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบระลึกความจำอยากจะร้องเองด้วย
ใช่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 
ถ้ายิ่งร้องเองยิ่งดีใหญ่เลยอาจารย์เต้ใช่ครับเหมือนกับมีความรู้สึกร่วมกับเนื้อเพลงแล้วก็จังหวะดนตรีนี่แหละมันทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นค่อยๆเป็นจังหวะแล้วก็สบายขึ้นครับ
เอาจริงดิ เมื่อสักครู่อาจารย์ป๊อปบอกว่าเครียดเรามีหลายแบบเพลงแบบนี้มันจะช่วยเครียดแบบไหนได้
ครับ เพลงเหล่านี้ครับอันดับหนึ่งเลยก็คือแก้เครียดทางอารมณ์อารมณ์เราก็คือเราเบื่อเราเซ็งหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยพอฟังเพลงแบบนี้ใจมันพองใจมันฟูขึ้น
สมมติเพลงเนี้ยเนื้อเพลงมันก็คงจะเป็นเชิงบวกเนาะ
มักจะต้องเลือกเนื้อเพลงที่ทำให้เราคิดบวก รู้สึกมีพลังรู้สึกแบบเคลิบเคลิ้มรู้สึกสุนทรี
อ๋อ อย่างนี้เพลงที่บอกไปไปไปลงนรกอะไรอย่างนี้
<laughs> เพลงแนวร็อกเนี่ยถ้าเป็นร็อกแล้วก็เนื้อหามันเป็นบวกเนี่ยก็พอไหวนะ
ไปลงนรกนี่มันไม่ค่อยบวกเท่าไหร่นะ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็คือจะจับจังหวะยกเว้นแต่ว่าต้องดูตัวเราด้วยว่าเราเนี่ยเป็นคนโมโหง่ายหรือเปล่า
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเพลงอกหักถ้าเราเนี่ยเป็นคนแบบอ่อนไหว น้ำตาแบบไหลเรื่อยๆเลยเพราะว่าอกหักอะไรเงี้ยเพลงเหล่านี้ก็ต้องเอาออกไปคราวนี้ผมมีอีกเพลงหนึ่ง
ได้
นะครับที่ไม่มีเนื้อร้อง
อ้าวแล้วผมจะร้องตามไงอะ
<laughs> เราก็อาจจะมีการแบบนึกถึงเสียงที่เราอยากจะใส่เข้าไปได้จังหวะที่เขาให้มาอาจารย์เต้ลองเลือกดูไหมครับ
ได้ครับ งั้นผมเอาเพลงนี้
ลองหลับตาฟังดูแล้วเรารู้สึกยังไงนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนที่ผมหลับตาเนาะ
อืม
ผมก็ค่อยๆไล่ตามเสียงดนตรีไป
ครับ
มันมีให้ความรู้สึกคล้ายๆกับกำลังขึ้นบันไดขึ้นภูเขา
เห็นเป็นภาพเลย
เห็นเป็นภาพเดี๋ยวขึ้นเนินเดี๋ยวลงเนินอันนี้ผมเริ่
โอ้ <laughs> เริ่มเพี้ยนไหม
มคิดมากขึ้นไปหรือเปล่า
ไม่เพี้ยนครับคือสมองของเราเนี่ยครับมันเริ่มปรับระดับแบบเป็นความเครียดบวกความเครียดบวกก็คือเอาความคิดบวกเนี่ยมาจินตนาการ
อืม อืม อืมอืม
ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นมันจะดึงความทรงจำที่ดีๆแล้วก็มาร้อยเรียงเป็นภาพโดยอัตโนมัติด้วย
อืม อืม
ร่างกายก็ผ่อนคลายเมื่อกี้ผมสังเกตอาจารย์เต้ก็คือหายใจสงบลงนะครับหัวใจก็ถ้าเราจับชีพจรดูชีพจรก็จะเต้นสบายๆช้าๆครับ
อืม อืม อาจารย์ป๊อปครับเพลงนี้ไม่มีเนื้อร้องเนาะ
อืม
ซึ่งมันต่างจากเพลงที่แล้ว การมีเนื้อร้องไม่มีเนื้อร้องมันต่างกันยังไง
ครับการมีเนื้อร้องเนี่ยนะครับมันจะเข้าทางด้านหูซ้ายเพราะว่าสมองข้างซ้ายเนี่ยเขาจะไประลึกถึงเนื้อร้องคำพูดที่มันคิดบวก
อืม อืม เออ
ขณะที่ไม่มีเนื้อร้องเนี่ยมันจะช่วยลดความเครียดทางร่างกาย
อืมยังไง
ฟังปุ๊บเนี่ย ที่เรามึนๆปวดหัวไม่ว่าสาเหตุใดๆที่เกี่ยวกับความคิดหรือความรู้สึกแย่ๆเนี่ยมันจะหายไปเลยเพราะว่าหัวใจเราเนี่ยพยายามจะไม่ให้เต้นแรงเกินไป
อืม
มันก็ผ่อนคลายที่หัวใจพอผ่อนคลายที่หัวใจเสร็จความคิดบวกๆมันจะมาจังหวะต่างๆของดนตรีต่างๆก็ทำให้หัวใจเต้นเป็นจังหวะทำให้หลอดเลือดของไปที่ไปเลี้ยงสมองผ่อนคลายได้ออกซิเจนมากขึ้นคราวนี้ผมมีชุดดนตรีอีกแบบหนึ่งเป็นเสียงที่น่าสนใจลองดูนะครับ
อืม ได้เลย อันนี้มันไม่ได้เป็นดนตรีนี่ใช่ป่ะเสียงคลื่น
เสียงคลื่น
นี้ต้องหลับตาไหม
อาจจะไม่หลับตาก็ได้ครับอาจจะมองไปไกลๆแล้วลองจินตนาการเพิ่มสิครับเห็นอะไรบ้างหรือรู้สึกเพิ่มเติมจากเสียงเขาอย่างไรบ้าง
โอเค มองไปไกล บังเอิญว่าผมเป็นคนชอบเสียงคลื่นพอดีเนาะ
เหรอ
แล้วก็ เวลาที่ไปนั่งอยู่ริมทะเลเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่อนคลายอะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
มันเกิดอารมณ์ร่วม
อืม
อารมณ์ร่วมเนี่ยเมื่อกี้สังเกตได้คือหูครับ
กระดิกเหรอครับแบบนี้
หูกระดิกนิดหนึ่งนะครับใช่ครับหูข้างซ้ายเนี่ยมันนำมาเพราะว่าเสียงเนี้ยมีการแปลผล
เอาจริงดิ อืม
เป็นเสียงธรรมชาติที่เราคุ้นเคย
อืม
ซึ่งมันเป็นการผ่อนคลายความเครียดระดับ3ก็คือทางด้านจิตใจ
โอ้คำว่าภาพกับเสียงที่มาพร้อมกันเนี่ย
อืม
ภาพเนี่ยไม่ได้อยู่บนหน้าจอนะคุณผู้ชมแต่มันเป็นภาพที่ผมสร้างขึ้นมาอยู่
ใช่ เออ
ในมโนของผมนี่ใช่ไหม
ใช่
พอได้ยินเสียงนี้ปุ๊บภาพทะเล
อืม
มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ท้องฟ้าสีฟ้าน้ำเป็นสีครามมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม ใช่
แล้วถ้าเป็นเสียงธรรมชาติในรูปแบบอื่นนะครับบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าผูกพันกับทะเลอย่างเงี้ย
อืมๆอยู่ที่ว่าเราชอบธรรมชาติแบบไหนเช่นบางคนชอบเสียงฝนตก
อืม อืม
โอ้บางคนชอบเสียงลม แล้วก็ลมบนภูเขาที่แบบมันวู้นะครับเนาะหรือบางคนชอบเสียงที่เป็นดนตรี
อืม อืม
บวกกับเสียงธรรมชาติด้วยคือถ้าเราไปอยู่กับเสียงธรรมชาติจริงๆที่ทะเลจริงๆใช่แล้วก็เจอเสียงแบบนั้นจริงๆแล้วก็เห็นภาพจริงๆเลยอะ20นาทีเป็นอย่างน้อยคืออยู่กับตัวเอง
อ๋อหมายถึงไปทะเลเลยจริงๆ อืม
ใช่
แต่ถ้าไม่มีโอกาสไปอย่างน้อยลองเลือกฟังเสียงธรรมชาติแบบนี้
อยู่กับเลือกฟังเสียงกับ ชายจากเสียงคอมและยิ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีภาพประกอบด้วยนะครับ
อืม ตอนนี้ผมอยากที่จะชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีความรู้สึกผ่อนคลายแบบผมบ้างอาจารย์ป๊อปเตรียมเพลงมาใช่ไหม
ใช่ครับผมเตรียมเพลงมานะครับ4นาทีแล้วก็จะชวนอาจารย์เต้แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผ่อนคลายความเครียดไปด้วยครับพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
ครับงั้นดนตรีมาครับ ลองฟังดูนะครับ คราวนี้ครบ1นาทีแล้วนะครับให้เราเอามือซ้ายนะครับแตะที่พุงเรานะครับ
ได้ครับ
ท่านผู้ชมแตะดูนะครับจากนั้นเอามือขวาครับแตะบนมือซ้ายครับ
เอามือซ้ายอีกทีเนาะ
ลองหลับตาดูนะครับ
ครับ
ให้เรามีสมาธิอยู่กับลมหายใจของเราช้าๆครับ หายใจเข้า ลึกๆ ท้องเราจะพองขึ้น หายใจออกยาวๆท้องเราจะแฟบนิดนึง หายใจเข้าลึกๆแล้วกั้นไว้หน่อยนะครับกั้นไว้ครับ1 2 3 4เป่าลมออกทางปากยาวๆ1 2 3 4หายใจเข้าลึกๆค้างไว้1 2 3 4เป่าลมออกยาวๆ1 2 3 4ย้ายความรู้สึกมาที่หูขวาของเรานะครับ เอามือขวามาแตะที่หูขวาของเรา ปิดหูขวาของเรานะครับแล้วฟังเสียงดูนะครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกทางจมูกยาวๆครับ ยาวๆจนเราเอามือขวามาแตะที่เดิมครับ แตะที่พุงที่เดิม จากนั้นย้ายมือซ้ายครับไปแตะหูซ้าย ฟังเสียงดูนะครับ หายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออกทางจมูกยาวๆครับ แล้วเอามือซ้ายมาแตะที่พุงเราเหมือนเดิมครับ จากนั้นฟังเสียงทั้งสองหูของเรา แล้วเราก็เป่าลมหายใจออกทางปากให้ได้ยินเสียง ตั้งใจเป่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พูดว่าสบาย ผ่อนคลายครับ
สบา
ลองพูดดูครับ
ย
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
ลืมตาขึ้นครับ
เฮ้อ
อาจารย์เต้และท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับ
มีความรู้สึกคล้ายๆกับดีท็อกซ์อารมณ์จิตใจแล้วก็ร่างกาย
ไปพร้อมกันหมดเลย
ไปพร้อมกันหมดเลยอาจารย์ป๊อปครับวิธีนี้ต้องใช้เวลานานสักเท่าไหร่ก่อนที่เราจะผ่อนคลายขั้นสุดนะครับ
งานวิจัยเนี่ยเขาพบว่า 4-7 นาทีก็เพียงพอครับ
ถ้าทำ4-7 นาทีแล้ว ควรจะต้องพักก่อนที่จะทำรอบใหม่อีกทีไหมหรือว่ายังไงดีครับ
จริงๆแล้ว 4-7 นาทีเนี่ยช่วงสั้นๆถ้าเรามีเวลาน้อยอันนี้ก็แก้ความเครียดได้ระดับหนึ่งละแต่ถ้าทำให้สุดๆเลย
อืม อืม
20 นาทีเต็มๆพอเลย
20 นาที
ใช่ครับ
อาจารย์ป๊อปครับถ้าผมจะพูดกับตัวเอง
ครับ ครับ
พูดไกด์ตัวเองพูดอยู่ข้างในเนี่ยผมควรจะต้องพูดตามอาจารย์ป๊อปเป๊ะเลยไหมหรือว่ามันมีคำที่ผมสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้
ครับ อือฮึ อืมๆไม่จำเป็นต้องเป๊ะเหมือนที่ผมพูดนะครับคำที่สมองต้องการเนี่ยคือความคิดบวก
อืม
เช่นคำที่เราแบบอยากจะให้เรารู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลายของตัวเราเองเลยนะครับของที่ผมนำไปเมื่อกี้ก็คือสบายผ่อนคลายอย่างของอาจารย์เต้สิครับคำไหนที่แบบที่เรารู้สึกดีครับ
อืม ความที่รู้สึกดีเนาะก็อาจจะเป็น
ครับ
เลิกกังวล
อา
เลิกนึกถึงพรุ่งนี้
อาเราก็ใช้ประมาณ2คำเนี้ยครับเลิกกังวลเลิกนึกถึงพรุ่งนี้แค่นี้แหละครับ
อืม อ๋อ
แต่พูดบ่อยๆคำละ3รอบมันก็ทำให้ร่างกายเราคิดได้แล้ว
ครับ แล้วจำเป็นที่จะต้องพูดในใจไหมว่าตอนนี้จะไปจับที่หูแล้วนะตอนนี้กลับมาจับที่พุงต้องพูดอย่างนั้นไหมครับ
อ้อ จริงๆแล้วการที่จับหูและจับพุงเนี่ยเพื่อให้ร่างกายเราไม่ง่วง ให้เรามีสติกำกับเท่านั้นเองถ้าจริงๆแล้วเรานึกถึงเสียงของเราเนี่ยสติมันจะมาอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
และพอเรานึกถึงคำบวกเนี่ยสติยิ่งกำกับอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้มืออะไรด้วย
อ๋อเพราะฉะนั้นใช้คำพูดเชิงบวก
ใช่
ในการที่จะผ่อนคลายตัวเองลง
ใช่ครับ
คลอไปกับเสียงดนตรีที่ได้ยิน
ที่เราชอบด้วยและที่สำคัญถ้าเรารู้สึกว่าเราทำเหล่านี้แล้วไม่ผ่อนคลายจริงๆก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ น่าจะดีครับ
ผมมาปรึกษาอาจารย์ป๊อป
<laughs>
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน